เฮ้ยทุกคน นี่มันคือตอนที่แอดมินอัปเดตเอาดิสคับ girl go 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 เหมือนตอนที่แล้วอะที่อัปเดต B อะทุกคน อันนี้อัปเดต go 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 น้ำเปื้อนหน่อยพี่ มันจะมี เมล็ดใหม่เข้ามานะทุกคน
Oh yes.
ก็คือแบบ เมล็ด ถั่วเมล็ดลิลลี่เมล็ดองุ่นเมล็ดอะไรที่มันแพงๆอ่ะมันขายหมดเลยอุ้ยคุณได้นกฮูกย่าง2ตัว ปั้นได้2ตัว ได้อิ่มๆแล้วแหละวันนี้ เอ้ย มาเอาผึ้งออก เก็บ มาทุกคนเราจะเอานกฮูกวางนะ วาง
Good.
นี่ทุกคนเห็นไหมอัมเบอร์ลิลลี่มันขาย ซื้อก่อนโอเค ได้เมล็ดแล้วอะวันนี้ เอาอัมเบอร์ลิลลี่ไปปลูกไว้ที่บ้าน นี่แล้วพี่ก็ทำการจัดสวนใหม่ด้วยนะทุกคน สวนพี่ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ มันสวยอะทุกคนสวนพี่มันสวยๆไอ้ตรงดอกไม้นี่สวยสุด แล้วก็ ตรงต้นมะม่วง ความสามารถของมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ คือพี่ไม่รู้ ทุกคน มันมีมันเข้ามาใหม่ แล้วก็มีโต๊ะเข้ามาใหม่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวว่าเราอย่าเพิ่งทำดีกว่า ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมไหนดูซิ ไม่มีนะทุกคน ไหน นี่นะ นี่มันก็จะเป็นของนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคน มันก็จะมีวัตถุดิบบอกว่าเราต้องเอาอะไรมาครับป่ะ ใครที่อยากได้ดิสโก้ดิสเก้อะไรอย่างนี้ก็ต้องมี BA แล้วก็ honey 25นะ ใช้เวลา2ชั่วโมง ใช้เวลานานมาก ก็คือวิธีเอาวัตถุดิบมาใช้ก็คือเราต้องทำการมาซื้อของในนี้นะ ซื้อของที่มันต้องการนะไอหมีตรงนั้น แล้วก็ต้องไปเข้าร้านซีด ไม่ก็ไปเก็บผลไม้ ไม่ก็ไปร้านอุปกรณ์เกียร์ ร้านอุปกรณ์เกียร์มันจะมีเป็นปืนเข้ามาใหม่ นี่เป็นปืนนี้เนี่ยทุกคน นั่นแหละ พี่ว่าพี่ขอคราฟหน่อยดีกว่า บีบี นี่โหมีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ กดก่อนทีนึง กดครับ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร อ๋อ ผลไม้แบบซีด แล้วก็วางไป แล้วก็ใช้ฮันนี่12กำลังทำอยู่นะ ตอนนี้ใช้เวลา 30 นาที โอเค ตรงนี้จะมีอะไร มาดูกัน โอ้มีแต่ของแบบดีๆ ดีๆก็มีอยู่นิดเดียว อุ๊ย อันนี้อยากได้ทุกคน มันเป็นแบบอันมาใหม่ใช่ไหม มันใช้Flower Pack ใช่ไหม แล้วก็น้ำผึ้ง อันนี้แบบดี ดีมาก เป็นแพ็คใหม่ เราต้องรีบทำ ซื้อ Flower Seed Pack แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็น้ำผึ้งอีก 10 โอเค แล้วก็รอประมาณ 20 นาที ไม่อยากสกีปอะทุกคนกลัวเสียงไปปักๆเฮ้ย ไหนดูซิ มีอะไรเข้ามาใหม่ เมล็ดที่เข้ามาใหม่ก็คือ sugar apple แหละคน แล้วก็ที่เข้ามาใหม่ในร้านเกียร์อีก gear shop ก็คือ เป็นปืนสีฟ้าทุกคน นั่นแหละ แล้วก็มีตรงนี้อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือผลไม้ ไข่ดิสโก้ก็ยังไม่ไปนะทุกคนยังอยู่อยู่ ใครที่อยากเปิดก็เปิดนะ แต่ว่าพี่ว่าไม่แนะนำให้เปิด โอ้ยโอ้ย น้องหมี มันกดดูไม่ได้อะพอกดครับแล้วมันกดดูไม่ได้ ไหนดูซิมีอะไรมาขายบ้าง ไม่มี นี่มันมีเข้ามาใหม่ปืน
Oh yes.
พี่ขอซื้ออันนี้โอเค ร้านนี้มีอะไรเข้ามาใหม่ไหม ไม่มีนะทุกคน กลับมาที่สวน ซึ่งตอนนี้สวนพี่มันก็ ติด pollinate อะไรเต็มไปหมดเลย ติดดิสโก้นี่ pollinate rainbow ช็อกเก ช็อกโกแลต แล้วก็แมกเมอร์นะ คือสวนพี่แบบถ้าขายแล้วสวนนี้ได้มูลค่าเยอะมากแน่ๆโอเค โอเค เก็บตรงนี้ โอเค เนี่ยเห็นไหมทุกคน ติดรัวๆเลยอะ รัวมาก คือแบบพี่รวยเป็นมหาเศรษฐีน้ำผึ้งได้เลยอะ นี่นะทุกคน ดิ ดู ติดอะไรเยอะเต็มไปหมดเลย นี่ pollinate ติดอีกแล้วนี่ทุกคนเห็นไหมติดเยอะมากบอกเลยติดโคตรเยอะ ตรงนี้ก็มีไข่ black egg ที่วางไว้ นี่นี่นี่มะม่วงติด pollinate ก็มี เต็มไปหมดเลยทุกคน บอกเลยอ่ะ คือมันติด pollinate เยอะมากคือแบบส่วนพี่ติดสถานะเยอะมากสถานะไม่ซ้ำอ่ะเอ้ยซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ หุ้ยอะไรอีกแล้วแอดมิน โอเค นี่พี่ก็ปลูกต้นถั่วเป็นอย่างนี้นะทุกคน pollinate เราก็จะทำการเอา ผลไม้ pollinate พวกนี้มาใส่นะ เพื่อที่จะผลิตน้ำผึ้งออกมา พี่มีเท่าไหร่นะ พี่ลืมแล้ว600 700มั้งนี่ทุกคน นี่ รอ30วินะทุกคน มันไม่นาน ปรับใหม่ละ3นาทีเป็น30วินาที ดูสิทุกคนผลไม้ พี่ติด pollinate รัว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  ถ้าไม่พี่มี ID หนึ่งพี่มานะ แล้วมารอ pollinate แล้ว ก็เอามาให้พี่แล้วพี่ก็คัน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  บอกเลยน่าจะดีมากๆนะทุกคน โอ้ อุ้ยอะไรอีกเดี๋ยว อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ Walking Bee Swarm อ๋อมันจะทำให้มัน ทำให้ผลผลิตของเราเป็น pollinate เยอะโอ้โหเต็มสวนพี่แล้วเนี่ย pollinate แล้วก็ จะทำให้ เวลาที่เราคราฟเนี่ยเวลาของมันเนี่ยเลื่อนลง เร็วกว่าเดิมซึ่งเราก็จะได้ของเร็วกว่าเดิมนั่นเอง นี่นี่นี่ นี่นะทุกคนเวลามันลดลงเร็วมากโอ้โห ใช่เลย ดูดิทุกคนทำไมโปรไฟล์พี่มันขึ้นสีดำแล้วชุดมันก็หายไปด้วยทุกคนมันเป็นเพราะอะไร พี่กำลังจะโดนแฮกเกอร์ พี่กำลังจะโดนแฮกเกอร์เหรอ ไม่มีใครอยากแฮกพี่หรอก Oh my god Oh my god อะไร
What?
ดูดิคุณ ติดแบบ ติดเยอะมาก โอ้โห เก็บเก็บเก็บ นี่เห็ดตรงนี้นะทุกคน เก็บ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  นกฮูกเรามันก็ช่วยทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เหมือนมันช่วยอะไรไม่รู้ <laughs> นี่แอปเปิลตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี โอ้ ส่วนพี่ติดเต็มหมดเลยเนี่ย อะไรตรงนั้นอีกสีฟ้าอะไรติด โอ้โห ไอ้ผึ้งสีฟ้าทำอะไรไว้ โอ้โห ติดเยอะจริงๆ พี่ว่า ไงก่อนดี ดูดิ ทุกคนสองอันรัวๆเลยอะสามอันรัวๆเลย โอ้ยโคตรดีอะ นี่แล้วก็เอาไปใส่เลยนะ แบบหลักสิบเนี่ยบอกเลยดีมาก ผลไม้ที่มันใหญ่ๆอยู่แล้วอะแล้วมันแบบหนักประมาณเกิน10 กิโลอะ ใช่ ดีอะใส่แล้วมันไม่จำเป็นต้องใส่ไปอีก ตึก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 อะทุกคน รอ30วิแล้วก็เก็บใส่แล้ว30วิแล้วก็เก็บใส่แล้วก็30วิแล้วก็เก็บ โอ้ โคตรเพลินอะทุกคน มาเก็บน้ำผึ้งมา แล้วก็ นี่เอามาตากแดดตรงนี้ไม่ใช่ละ ดูดิทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ มันแบบคล้ายๆ เฮ้ยทุกคนมันมีรอยแบบปิ้ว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 คล้ายๆใน Minecraft เลย อยากได้แอปเปิลน้ำตาล
オッケー。
พี่ก็อยากได้เหมือนกัน โอ้นี่ไงเก็บได้แล้วทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดไปเลยแล้วกัน อยากได้อยากได้ ได้ข่าวว่าจะมี Honey Blossom เข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีอะไรเข้ามาใหม่นะ Honey Blossom นั่นแหละที่จะเข้ามาใหม่ เห็น spoil แล้วอะ 4,000 กว่าบาท พี่ไม่มีแพ็ค flower อีกเลย อยากได้อ่ะดิสโก้บี มันชื่อดิสโก้หรือเปล่าทุกคนพี่จำไม่ได้ ไหนดูซิมีอะไรเข้ามาใหม่ นี่เอานี้ลงมาเลย วันนี้ผลิตน้ำผึ้งกันยาวๆอ่ะทุกคน ผลไม้ใหม่ sugar apple โอ้โหคือพี่อยากได้อะสีเขียวน่ารักดี โอ้ตรงนี้ตรงนี้เก็บเก็บเก็บ โอ้โหด้านบนตรงนี้อีก เก็บเก็บเก็บ นี่ พี่ว่าพี่จะเก็บไว้อะพี่เป็นคนที่ชอบเก็บไว้แล้วติดสถานะเยอะแล้วก็รวย เนี่ย คุกเก็ต อาวมันช่วยติดสถานะสีดำๆมันเรียกว่าอะไรนะทุกคน แต่พี่ไม่สนเนี่ยพี่จะเก็บ ไปเรื่อยๆ เก็บไป เก็บไปแล้วไง เก็บเก็บโอเค ตรงนี้ก็เก็บไปเลยนะตรงนี้มันยังไม่โตไม่เป็นไร เก็บไปให้หมดเลย Master Spring แต่พี่ไม่ไปหรอก <laughs> ดูดิทุกคนผลไม้ตรงนี้คือมันสวยมากติดเรนโบว์ติดโกติดช็อกเก็ตอะ โคตรสวย นี่เก็บนี้อีก วันนี้เก็บรัวๆทุกคน นี่เก็บตรงนี้อีก A foot your garden pollinate ติด2ติด3ติด4อู้ติดเยอะจริงๆคุณ โคตรดีอ่ะ โอ้นี่คือพี่คิดถูกเลยเนี่ยที่เข้ามาในรออัปเดตนี้ ถ้าพี่ไม่เข้ามารอพี่ก็จะไม่ได้ไก่ย่างนั้นหรอก นกย่าง ทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย